สวัสดีครับ วันนี้การประชุมครม.ก็มีหลายเรื่องที่เพื่อทราบเพื่อพิจารณานะครับ พิจารณาก็น้อยหน่อย แล้วก็ถามว่าเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณต่างๆเหล่านี้ต้องพิจารณาเป็นพิเศษ เพราะว่ามันมันเป็นกฎ กฎหมายเป็นตามรัฐธรรมนูญในการใช้จ่ายงบกลางด้วยอะไรด้วย วันนี้ทุกคนก็อยากจะทราบว่าเราดูแลพลังงานบ้างหรือเปล่า ดูแลมาอย่างไร วันนี้เราก็ดูแลที่ผ่านมาก็ย้อนกลับไปดูด้วยแล้วกันว่าดูแลหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยอย่างไรนะสามร้อยหน่วยอย่างไร วันนี้ก็เพิ่มห้าร้อยหน่วยใช่ไหมอีกร้อยละเดี๋ยวร้อยห้าสิบบาทนะไปเพิ่มให้เขา ตอนนี้ความเป็นมาของพลังงานมันมันมีรายละเอียดเยอะปลีกมากมายนะปลีกย่อย ในส่วนของพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนอะไรที่ว่าเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ไปใช้จ่ายตรงนั้นบวกรวมตรงนี้ นะมันคนละเรื่องกันเป็นการเตรียมการสู่อนาคต อันนี้รายละเอียดเดี๋ยวก็คงจะมีการชี้แจงเพิ่มเติม นะรู้ความไปถึงในส่วนของคณะกรรมการกำกับนโยบายพลังงานด้วยนะ ก็ขอให้ไว้วางใจซึ่งกันและกัน เราพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะ ก็เป็นข้อกังวลเหมือนกันในกรณีที่มีการไปหาเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้ว่าจะลดลงเท่านั้นเท่านี้ ถ้าเรามาดูไส้ในจริงๆแล้วจะรู้ว่ามันมันไม่ได้มันมีรายละเอียดมากมายในตรงนั้น มีทั้งเหตุผลและความจำเป็น สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องพยายามที่จะทำให้ประเทศไทยนั้น เป็นประเทศที่มีการเจริญเติบโตในทางด้านรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็มีการเอามาพูดถึงว่าที่เราผลิตที่เราอนุมัติไป สองงวดเนี่ยมันทำให้เกิดภาระซึ่งมันยังไม่ได้สร้างเลยมันอนุมัติไว้เฉยๆเพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเกินไปหก เท่าไหร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ตัวเลขนั้นหรอกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกันอย่าไปหาเสียงทำให้เกิดความ ตื่นตระหนกหรือไม่เข้าใจนะหรือทำให้มันการบริหารมันทำไม่ได้นะ เดี๋ยวละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวเขาคงชี้แจงเพิ่มเติมเมื่อกี้คุยกันชั่วโมงได้เมื่อกี้เดี๋ยวก็เข้าใจกันดีแล้วในขั้นต้นนะครับและเห็นชอบในการที่จะอนุมัติเพิ่มเติมให้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อห้าเท่าไหร่นะห้าร้อยหน่วยนะเพิ่มขึ้น ในวันนี้ก็ค่าเฉลี่ยทั้งสองฝ่ายทั้งด้านอุตสาหกรรมและด้านประชาชนก็เท่ากันแล้ว เดิมเนี่ยเขาเสียสละมาเป็นห้าบาทอะไรทำนองเนี่ยตอนนี้ก็ลดลงมานะไม่งั้นก็ภาระของภาคอุตสาหกรรมอันนี้เราก็ดูแลหมดอะนะการดูแลคนส่วนใหญ่มันลำบากเหมือนกัน นะแต่ละประเภทมันมีคนจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็มุ่งเป้าไว้ตรงนี้ว่าจะแก้ปัญหาเขาอย่างไรนะ โอเควันนี้ก็อีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญมากนักไม่ค่อยได้สนใจไปสนใจเรื่องการเมืองเลยถ้าส่วนใหญ่เรื่องพลังงานเรื่องไฟฟ้า น้ำมันถ้าเยอะ วันนี้สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ขณะนี้ด้วยความห่วงใยประชาชน หรือแรงงานหรือใครก็แล้วแต่ที่ไปอยู่ที่ประเทศซูดานนะมี การสู้รบรุนแรงขึ้นแล้วก็จะเป็นต้องอพยพคนเหล่านี้กลับมาประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการอพยพคนประมาณสักสองร้อยกว่าคนได้ในขณะนี้ โดยกระทรวงต่างประเทศสถานทูตดำเนินการมาโดยตลอดนะครับผมไม่ได้กลับมาตั้งแต่ต้นนะให้มอบหมายความรับผิดชอบไปร่วมกับสมชด้วยต่างๆด้วย แล้ววันนี้ก็มี ส่วนหนึ่งก็เดินทางมาถึงท่าเรือแล้วนะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในเรือเดินทะเลอยู่อีกส่วนอยู่ในการขนย้ายด้วยรถอยู่มันมาสามทอดนะเราก็เตรียมเครื่องบินเครื่องบินอะไรไปรอรับไปแล้วนี่คือ การเตรียมการของรัฐบาลนะก็ขอให้บรรดาครอบครัวญาติพี่น้องได้ได้ได้ สบายใจมากขึ้นนะครับว่าเรายังไม่มีใคร สูญเสียหรือเสียชีวิตอะไร ไม่ได้เป็นคนเดียวในขณะนี้ได้รับการรายงานมาอย่างนั้นนะครับ อะไรนะ วันพฤหัสน่าจะถึงกรุงเทพแล้วล่ะนะก็พี่น้องจะได้สบายใจนะครับก็ต้องขอบคุณทางซาอุดิอาระเบียอีกนั่นแหละที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการเดินทางเพราะมาขึ้นท่าเรือที่นี่ใช่ไหม มีใครถามอะไรไหม
แล้วค่าไฟนี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการดูแลประชาชน
สามพันห้ากว่าตอนนี้มั้งของเก่าก็ของเดิมนี่ไม่ได้คิดนะ ของเดิมเป็นใช้จ่ายไปแล้วแสนกว่าล้าน ลดภาษีบ้างอะไรบ้างอะหมดไปแสนกว่าแล้ว วันนี้ก็ใช้มาอีกสามพันห้ามั้ง แล้วถ้าใช้ ทั้งหมดต่อไปอีกก็ทั้งหมดจะใช้ประมาณสักหมื่นกว่าล้าน
ดูแลประมาณกี่เดือนครับแล้วยื่นให้กกต จะยื่นให้กกตเดือนไหนครับ
ก็ยื่นดิเขาวันนี้ผ่านครม.ก็นำส่งมาให้พิจารณาในกกต.นะ สถานการณ์ค่าพลังงานเนี่ยมันยังไม่แน่นอนแหละมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูที่ว่า เราจะทำยังไงก็แก้ปัญหาไปตอนนี้ปัญหาของเราก็คืองบประมาณมันก็จำกัดพอสมควรเหมือนกันหนี้สินเก่าจากการลด ไอ้โน่นลดไอ้นี่ให้เขามันก็มีอยู่นะเพราะเป็นการดำเนินการของวิสารัฐวิสาหกิจด้วย นะ ก็ขอยืนยันว่ารัฐบาลก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนที่มีการร่วมกันในการบริหารจัดการพลังงานเพราะรัฐบาลไม่สามารถจะลงทุนทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นเอกชนก็มาร่วมลงทุนด้วยแต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายตามกติกาที่มีอยู่ทุกประการ สิ่งใดที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ซึ่งมันเป็นปัญหาทางกฎหมายก็ได้ทางกระทรวงพลังงานก็ได้ส่งในเรื่องสัญญาต่างๆไปให้กรมอัยการ ได้พิจารณาดูแล้วนะทางนี้ได้รับการรายงานอย่างนั้นว่ามันมันเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมเพราะหลายสัญญามันทำมานานพอสมควรนะ
ระยะเวลาที่จะดูแลนี่ประมาณกี่เดือนคะที่จะช่วยเหลือประชาชน
ถึงเดือนอะไรนะเมื่อกี้ที่พูด
มีสองส่วนช่วงหน้าร้อนหนึ่งเดือน
สองส่วน หน้าร้อนเดือนหนึ่งเพราะมันนี่คือหน้าร้อนอยู่ใช่ไหม อากาศมันร้อนเพราะนั้นอากาศร้อนคนก็มีโอกาสที่จะใช้พลังงานสูงขึ้นกว่าปกติ ใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งการไปเร่งในเรื่องของการความเย็นน่ะนะ เพราะก็เขาก็ชี้แจงมาแล้วมันเพิ่มเพิ่มการใช้พลังงานขึ้นมาถึงสองถึงสามเท่ากว่าปกติ หลายคนอาจจะคิดว่าเปิดเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแต่ถ้าเร่งแอร์ให้มันเย็นขึ้นมันก็เพิ่มการใช้พลังงาน สองถึงสามเท่ามันก็ต้องฟังเหตุฟังผลบ้างนะเพราะฉะนั้นการที่จะเอาใบ ใบอะไรใบบิลค่าเก็บเงินมาดูเนี่ยอย่าไปเอามาเทียบเอามาเทียบกันเฉพาะทางขวามือก็คือเรื่อง ราคาค่าไฟฟ้าประจำเดือนก็กรุณาเสนอให้ครบทั้งซ้ายทั้งขวามาด้วยเพราะทางซ้ายคือจำนวนหน่วยพลังงานที่ท่านใช้ ในเดือนที่แล้วเดือนนี้มันต่างกันยังไงตรงนั้นคือประเด็นสำคัญนะไม่งั้นก็เข้าใจกันผิดไปหมดนะ กลุ่มเปราะบางอันนี้เรายังยืนยันต้องดูแลกลุ่มเปราะบางนะให้มากที่สุดว่ามีคนหลายสิบล้านคนอยู่ตรงนี้ นะนั่นคือเราต้องระมัดระวังการใช้งบประมาณให้มันให้มันพอเพียงนะมุ่งเป้าไปตรงไหนอะไรยังไงยังไงก็ตามเราต้องดูแลคนกลุ่มเปราะบางให้มากที่สุด โอเคมีอะไรอื่นไหม พลังงานพอแล้วล่ะผมว่าปวดหัวแล้ว ไม่มีนะขอบคุณทุกคนนะขอบคุณสื่อทุกคนขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับนะวันนี้ผมก็พูดในนามของของรัฐบาลก็ขอบคุณ พรรคร่วมรัฐบาลบรรดารองนายกกับรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็เข้ามาประชุมเว้นแต่บางคนก็จำเป็นต้องมีการลาก็เป็นเรื่องปกติ จริงๆมันก็ลาได้หมดอะแต่ช่วงนี้ก็ยังว่าแต่ละคนก็ภารกิจมันต่างกันแต่ยังไงก็ตามทุกคนต้องได้รับบันทึกการประชุมทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ไม่อยู่เพราะถือว่าเป็นมติของครม.ในการที่จะขับเคลื่อนด้วยกันนะจ๊ะนะขอบคุณครับ
เทปอะไรนะคะ
วันเกิดราชินีอ๋อเทป
ที่นี้จ๋า